สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะ ทุกคน วันนี้แม่น้องไอติมพาเพื่อนๆมาดูสระตรงนี้นะ ที่เราขุดแล้วก็ตอนขุดน่ะ ประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ ตรงนี้เนาะขุดเป็นสระเก็บน้ำและทีนี้ คุณตาคุณยาย จะถมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆถมปลูกทุเรียนนี่ค่ะ ก็คือปีนี้เป็นปีที่แบบ ถมสระปลูกทุเรียนอย่างเดียวค่ะ เนี่ยอยู่ประมาณเกือบไร่หนึ่งนะคะ ตอนที่ขุดน่ะ อยู่ประมาณ200,000กว่านะคะ อยู่ประมาณ250,000นี่แหละ เรามาดูนะคะ ระหว่างขุดกระถม อีกอย่างหนึ่งเราไม่ใช่ดินตัวเองนะคะ ดินซื้อนะคะ ทุกคน ดินซื้อมาว่าจะถมสระนี้ประมาณกี่แสนนะคะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคน เนี่ยก็คือ เราจะมา ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูค่ะ ทุเรียนตรงนี้นะคะ ทุเรียนแถวริมสระนี้คงได้เอาออกหมดนะคะ เพราะว่าถมเสร็จแล้วก็จะปรับพื้นที่ใหม่หมดเลย ทุเรียนก็อยู่ที่ประมาณ4 ปี ก็จะมีบางต้น5 ปีนะคะ4 ปี5 ปีประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าตอนที่เราปลูกมันก็มีตัวตาย ตัวตายตัวแทนน่ะเนาะ เนี่ยค่ะกะว่าจะเอาลูกปีนี้นะคะ ก็เสียดายแต่เราจะปรับพื้นที่ใหม่ค่ะ ปรับพื้นที่ใหม่ปลูกทุเรียน อยู่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณไร่กว่าๆนะคะ ทุกคน อันนี้ ตอน2-3 วันนะแม่น้องติมก็มาถ่ายว่าเรามาใส่ปุ๋ยเตรียมตัวจะเอาดอกนะคะ แต่ตอนนี้เรามาถ่ายอีกทีหนึ่งก็เตรียมตัว จะลงทุเรียนเพิ่ม ลงทุเรียนเพิ่มแล้วก็ขุดสระค่ะเนี่ย อันนี้ก็อยู่ประมาณปีกว่าๆค่ะ เรามาซ่อมนะคะ ที่ตรงนี้ก็ลึกนะคะ ทุกคน ความลึกของเขาก็อยู่ประมาณในช่วง แมคโคร2ต่อนะคะ ทุกคน นะ อยู่ประมาณนี้ความลึกของเขา อยู่ประมาณนี้ เราก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ คลิปนี้แม่น้องไอติมถ่ายออกไปเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆว่า บางคนเขาบอกว่า อันนั้นหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า ขุดแล้วก็ถม ก็อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของท่านนะคะ ที่ท่านจะต้องพูด <laughs> เนาะมันสิทธิ์ของแต่ละคนจะต้องแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ ตอนนี้ทุเรียนเขาก็ราคาเขาสูงค่ะ ตรงไหนที่เป็นยางเนาะตรงไหนที่เป็นเนิน ตรงไหนที่เป็นป่า ก็ปลูกทุเรียนหมด และตรงไหนที่เราขุดเราก็เอามาถมปลูกทุเรียน ก็น่าจะเป็นเส้นนั้นแหละค่ะ เนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆหรือว่า FC แต่ละคนจะแสดงความคิดเห็นนะคะ แต่เรามาลุ้นด้วยกันว่าระหว่างถมกับขุดเนี่ย อันไหนมันจะ เสียตังค์เยอะกว่ากัน แต่ว่าความเสียตังค์เยอะนะเยอะอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราจะได้ตำแหน่งนี่ค่ะ บ้านของคุณตาคุณยายสร้างบ้านอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ ท่านก็เลยอยากจะถมตรงนี้ปลูกทุเรียนเพิ่มจาก 30-40 ต้นนะ ที่มันมีในสระอยู่แล้วก็ประมาณ 20 กว่าต้นนะคะ ที่มองเห็นเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย กะว่าจะเอาลูกปีนี้ แต่คงไม่ได้แล้วล่ะ คงได้ตัดทิ้งหมด ต้องปรับพื้นที่ใหม่ค่ะ เนาะ แม่น้องไอติมก็เลยมีสิ่งแบบ มาแบบอะไรทุกคนพูดไม่ถูกอะ มาอัปเดต เอ้า อัปเดตสถานการณ์ ความอันนั้นแต่ละคน ความมีที่แต่ละคนว่าจะจัดการยังไงจะให้มันเป็นตังค์หรือว่าได้ตังค์ปลูกทุเรียน ตอนนี้แม่น้องไอติมก็สำลักควันไฟแล้วค่ะ ฝั่งโน้นก็กำลังเผาขยะหรือว่าเผากิ่งไม้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าพูดผิดสิ่งไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่อันนี้เราก็คือมาให้ดูระหว่างเราขุดสระเก็บน้ำเป็นทุเรียน ต่อไปเราก็จะมาถมปลูกทุเรียนนะคะ ก็มีค่าเท่ากันหมดละค่ะเนาะ ตอนนี้ก็รถกำลังวิ่งมาค่ะ จากสถานที่ที่เราจะถมดินตรงเนี้ย ก็ประมาณ 8 กิโลนะคะทุกคน 8 กิโลนี้เราซื้อดินเขาค่ะ ซื้อดินเขาเนาะ รถหกล้อค่ะ ซื้อดินเขามาถม ประมาณ 8 กิโลจากระยะทางที่จากที่เราไปถึงที่เขาเอาดินมาค่ะ ประมาณนี้ก็ประมาณกี่วันถึงจะถมเสร็จนะคะ มาติดตามคลิปได้เลยค่ะเนาะ เราจะอัปเดตให้ฟังทุกสถานการณ์ค่ะ ก็สำหรับวันนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ